สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับวันนี้วันที่23กันยายนนะครับและก็คลิปนี้รถคันนี้เป็นคันที่2ของวันนี้นะครับ โอเคครับลูกค้าครับผมขออนุญาต กราบเรียนเชิญลูกค้านะครับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Toyota Corona ท้ายโด่งปี96นะครับเครื่องยนต์ 3S 2.0 ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับวันนี้โอ้โหเรียกได้ว่าเอาใจทั้งสายเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ ทั้งคู่เลยนะฮะ ตัวนี้ได้เป็นสีขาวนะครับสภาพสีดีมากๆครับ ริ้วรอย น้อยมากแทบจะไม่มีเลยนะครับลูกค้า รถไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนหนักนะครับลูกค้าเรื่องของสีไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวไม่ซีดไม่ด้านนะครับ สีสวยเงาวับแบบนี้นะครับลูกค้าครับ สวยมากๆนะครับเครื่องดีมากช่วงล่างดีมากไม่เคยติดแก๊สนะครับแล้วก็เรื่องของยางลูกค้าจะได้เป็นยางใหม่ปี 2020 นะครับปี 2020 ยางใหม่ 2020 นะครับปี 2020 ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปของท้ายโด่งนะครับได้เป็นระบบเบรก ABS แล้วก็ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับ นี่คือด้านซ้ายนะครับลูกค้าครับ กระจกไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ครบนะครับภายในคันนี้บอกได้เลยว่าเนียบมากนะครับแล้วก็มีเครื่องเสียงให้ด้วยเดี๋ยวสักครู่เราค่อยเข้าไปชมภายในพร้อมๆกันนะครับตอนนี้เรามาชมด้านนอกก่อนนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ สวยมากๆครับลูกค้าครับ นี่เลยครับ ตัวนี้ได้เป็นโฉมปีท้ายปี96นะครับปี96โฉมท้ายแยกนะครับลูกค้าครับ Toyota Corona ท้ายโด่งนะครับเป็นตัวท็อปของรุ่นด้วยนะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กสวยๆเลยนะครับลูกค้าเฉพาะแม็กกับยางนี่ก็คุ้มแล้วนะฮะ ยางแม็ก สวยมากนะครับ ยางปี 2020 ทั้ง 4 เส้นนะครับ นี่ครับยางใหม่ปี 2020 นะครับสภาพดีกันเลยทีเดียวนะครับลูกค้า รถคันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้เลยนะครับลูกค้าซื้อไปก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ วิ่งขึ้นเหนือลงใต้ได้สบายๆหายห่วงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผม ครับเครื่องบอกได้เลยว่าเครื่องดีมากนะครับเครื่องดีมากช่วงล่างดีมากนะครับลูกค้าครับ นี่ครับให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง ก่อนที่จะได้เข้าไปชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับลูกค้า นี่ครับ สวยเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนครับลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนเหมาะเลยสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถบ้านนะครับรถบ้านราคาหลักหมื่นที่พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ภาษีคันนี้13กันยายน2566นะครับผมเอกสารครบโอนนะครับลูกค้า ครับ เรื่องของฟิล์ม สู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับฟิล์ม80รอบคันนะครับ มาลำดับต่อไปครับลูกค้าเรามาชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารครับ โอ้โหแบบนี้เลยนะครับเรื่องของฟิล์มคันนี้ได้เป็นฟิล์มไฮคูลทั้งคันนะครับ ขอบคุณเจ้าของเดิมของรถคันนี้นะครับ ดูแลรถคันนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับเบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับของโคโรนานะครับ เครื่องเสียงมีด้วยนะครับเครื่องเสียงกระหึ่มด้วยนะครับลูกค้ามี power amp อยู่ใต้เบาะซ้ายขวาเลยนะครับผมไม่ได้ถอดออกนะครับผม นี่ครับผม บอดี้คอนโซลด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยสี่ก้านเดิมแท้จากโรงงานนะครับ นี่ครับ โอเคลำดับต่อไปเรามาชมด้านหลังครับโอ้โหประตูปิดเบาๆนะครับ วันนี้2คันนะครับคันนี้เป็นคันที่2สำหรับท้ายโด่งนะครับ ไม่ผิดหวังทั้งคู่นะครับลูกค้าชอบ เกียร์ธรรมดาต้องไปเอาสีน้ำตาลนะครับที่ผมลงเมื่อประมาณน่าจะช่วง ราวๆเที่ยงหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับลูกค้าเข้าไปดูได้วันเดียวกันนะครับวันที่23นะครับผมลงไป2คันนะครับ อันนี้สีขาวนะครับสีขาวได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้านะครับ มีให้ลูกค้าเลือกนะครับ เลือกเอาเลยนะครับ ไม่ผิดหวังทั้งคู่ครับลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ นะฮะลูกค้าครับเหมาะเลยสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถราคาหลักหมื่นนะครับเน้นใช้งานนะครับผม สภาพพร้อมใช้งานนะครับมันสามารถที่จะนำพาลูกค้าไปไหนมาไหนก็ได้นะครับดังใจที่ตามใจที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะไปทำธุระที่ไหนก็สามารถขับคันนี้ไปได้เลยนะครับ มีเอกสารให้นะครับครบโอนนะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ แน่นอนครับเรื่องของการโอนครับโบ้รถเก๋งมือ2นะครับมีการรับประกันการโอน 100% นะครับโอนไม่ได้คืนรถคืนตังค์นะครับเต็มจำนวนซื้อไปเท่าไหร่คืนเท่านั้นนะครับ แล้วก็บริการจัดส่งให้ด้วยนะครับผม คันนี้ก็เช่นเดียวกันครับลูกค้าครับผมบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านนะครับขอระยะทางไม่เกิน200กิโลเมตรนะครับผมไม่เกิน200กิโลเมตรผมสามารถ นำพารถคันนี้ไปสู่ มือลูกค้าได้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะครับลูกค้านะครับอ่ะดูข้างในกันต่อครับข้างในฝั่งขวาครับด้านหลังครับลูกค้า สวยนะครับสะอาดนะครับลูกค้าภายในกว้างขวางตัวนี้น่าใช้นะครับน่าใช้โตโยต้าท้ายโด่งนะครับเป็นรุ่นที่คนนิยมใช้เยอะนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยจุกจิกนะครับผมแล้วก็เรื่องของอะไหล่นะครับจะค่อนข้างที่จะหาง่ายมากนะครับไม่ค่อยเสียด้วยนะครับไม่ค่อยเสียไม่ค่อยจุกจิกนะครับผมอ่ะมาชมด้านคนขับกันต่อครับ แผงประตูฝั่งคนขับครับตัวนี้กระจกไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ครบทั้ง4บานนะครับแล้วก็ปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้าได้ด้วยนะฮะ นี่ครับ ฝั่งคนขับ คันนี้ก็วิ่งน้อย วิ่งมากกว่าคันสีน้ำตาลเมื่อเช้าประมาณสัก หลักพันประมาณนะครับตัวนี้วิ่งอยู่ 307,500 โลนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ ถ้านำมาบวกลบคูณหารดูแล้วรถโตโยต้าท้ายโด่งนี้20 กว่าปีนะครับแต่ว่าวิ่งอยู่ที่หลัก 300,000 นี่ถือว่าโอเคเลยนะลูกค้าครับ เรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของช่วงล่างไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงครับผมทดสอบให้ด้วยตัวเองแล้วนะครับวิ่งทางไกลได้สบายหายห่วงนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะลูกค้านะไม่เคยติดแก๊สไม่มีประวัติแก๊สนะครับโอเคมาชมด้านหลังสักนิดนึงครับก่อนที่จะได้ชมบรรยากาศภายในห้องเครื่องครับมาครับ ด้านหลังนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับผมเดิมๆนะลูกค้านะรถไม่เคยชนหนักแน่นอนนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับผม นี่ฮะ สวยงามนะครับตัวนี้เป็นตู้เบสนะลูกค้านะเป็นตู้เบสนะครับถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ไปถอดออกนะครับผม เป็นตู้เบสตู้เครื่องเสียงนะครับผม สามารถยกออกได้นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับปิดเบาๆนะครับปิดเบาๆก็เข้านะครับไม่ต้องปิดแรงนะฮะโอเค ลำดับต่อไปเราไปชม บรรยากาศภายในห้องเครื่องกันดีกว่าครับลูกค้าครับมาเลยครับโอ้โหสวยมากครับ ขาวจั๊วะนะครับผม น่าสัมผัสนะครับน่าสัมผัส สวยมากๆเลยน่าครอบครองนะครับ ใครได้เป็นเจ้าของไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับลูกค้า เฉพาะล้อแม็กกับยางก็กินขาดแล้วนะฮะ ได้ตัวท็อปด้วยนะครับตัวท็อปของท้ายโด่งนะฮะ ดิสเบรก4ล้อระบบเบรก ABS นะครับผมโอเคมาลำดับต่อไปผมจะเปิดห้องเครื่องให้ลูกค้าได้ชมกันครับ มาเลยครับ ตัวนี้ห้องเครื่องเดิมๆนะครับผมรถเดิมๆนะฮะ เดิมๆนะครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับลูกค้านะ เครื่องดีไม่หยดไม่เยิ้มไม่ดังไม่ควันนะครับ มาเลยครับผมอาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยว วันที่นำไปส่งผมจะทำความสะอาดให้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ ที่สำคัญเครื่องดีนะครับเครื่องดีมากไม่หยดไม่เยิ้มไม่ดังไม่ควันนะครับผมโอเคมาลำดับต่อไป เรามาสตาร์ทเครื่องกันครับลูกค้าครับ โอ้โหขาวมากเลย ริ้วรอยมีน้อยมากนะครับลูกค้านะ มีน้อยมากๆมา ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ1 2 3เรียบร้อยครับเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับลูกค้า เครื่องยนต์ติดไปแล้วเสียงเงียบมากๆนะครับ บอกได้เลยว่า คันสีน้ำตาลเมื่อช่วงเช้ากับสีกับตัวนี้ไม่หนีกันเลยนะครับ อยู่ที่ ลูกค้าแล้วล่ะครับว่าจะชอบคันไหนนะฮะ เลือกเอานะครับระหว่าง สีน้ำตาลเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็สีขาวเกียร์ออโต้นะฮะดูครับ ลูกค้าฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องเงียบมากๆนะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆนะฮะ ดูครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะฮะลูกค้าดูได้ครับ ผมจะเร่งเครื่องนะฮะ โอ้โห บอกได้เลยว่าเครื่องแน่นมากๆครับลูกค้า นะครับ โอเค ขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะฮะ one two three เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ นี่คือการรีวิว Toyota Corona ท้ายโด่งปี 96 นะครับ ลูกค้า ย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ Toyota Corona ท้ายโด่งปี 96 เครื่องยนต์ 3S 2.0 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ รถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยติดตั้งแก๊สครับ ร่องรอย โอ้โห บอกได้เลยว่ามีน้อยมากนะครับ ลูกค้า มีน้อยมากๆ แทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะฮะ นะครับ สวยงามเลยนะฮะ ดูกันอีกรอบครับลูกค้า มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กขอบ 15 นะครับ ขอบ 15 195 60 นะครับ 195/60 ขอบ 15 นะครับ นี่ครับ กับยางปี 2020 ทั้ง 4 เส้นนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ลูกค้าซื้อจากผมไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับ ลูกค้านี่ก็คือการรีวิวนะครับโตโยต้าท้ายโด่งนะครับ คันนี้จัดส่งให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดฟรีนะครับ ไม่เกิน 200 กิโลเมตร จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มขึ้นมาทั้งสิ้นนะครับผม แต่ถ้าหากว่าลูกค้าอยากจะได้ราคาต่ำกว่าที่ผมลงขาย ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญให้ลูกค้ามารับ เองนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ แน่นอนครับผมจะลดค่าน้ำมันให้ค่าเสียเวลาให้ค่าเดินทางให้อย่างแน่นอนนะครับผม แต่ถ้าหากไม่สะดวกเดินทางมาให้ผมไปส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับผมบริการเต็มที่นะครับ บริการทุกระดับประทับใจนะครับ เบอร์โทรผมเบอร์เดิมนะครับ 0855754369 นะครับ 0855754369 แอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0830005440 ครับ โอเคครับ วันนี้ผมโบ้นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิป Toyota Corona ท้ายโด่งคันนี้นะครับ สนใจโทรเข้ามานะครับ 0855754369 นะครับ วันนี้ผมโบ้ขออนุญาตกราบลาลูกค้าที่ได้รับไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ